Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูตัวของ First Look ใน patch Wild Rift สี่จุด สาม ซี นะครับว่าใน patch นี้จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง buff nerf แชมเปี้ยนตัวไหนกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richmanshop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richmanshop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
แล้วก็แว่น Ophtus นะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้าที่สามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์และตัวของมือถือครับใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับแก๊งครับแพลตฟอร์มสำหรับหลอกสตรีมเมอร์ใครอยากสนับสนุน Jinzwaru นะครับสามารถไปที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของ First Look หรือว่าการปรับโฉมแรกสำหรับตัวของ patch Wild Rift สี่จุด สาม ซี กันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่จะบอกต่อไปนี้นะครับเป็นแค่ first look เท่านั้นนะครับเป็นการปรับครั้งแรกไม่ได้มีการยืนยันว่า final จะต้องเป็นแบบนี้นะอาจจะมีตัวเลขเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้ในอนาคตที่จะมีการอัปเดตนั่นเองนะครับซึ่งการอัปเดต patch ครั้งต่อไปนะครับผมคาดว่าจะมาในวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับหรือว่าวันพฤหัสนี้นั่นเองนะก็รอติดตามกันได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะเริ่มต้นที่ตัวของแชมเปี้ยนที่มีการ buff กันก่อนเลยครับแชมเปี้ยนตัวแรกที่มีการ buff ก็คือตัวของเทเรเมครับเทเรเมมีการ buff สอง skill ครับนั่นคือ skill ที่หนึ่งแล้วก็ skill ที่สองครับ skill ที่หนึ่งนะครับผมตัวของ Fury นะครับผมหรือค่าหลอดสีแดงนะครับที่มีการ regeneration ที่เป็นโบนัสนะครับผมจะมีการเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยครับแล้วก็ skill ที่สองนะครับผม cooldown มีการลดลงสองวินาทีด้วยครับก็ทำให้ตัวของเทเรเมนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าเทเรเมเป็นตัวที่เป็นตัวรับแล้วกันนะครับสำหรับหลายคนที่เป็นตัวของ main อยู่เนี่ยก็เรียกได้เลยว่าเล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าก็แอบอยากให้เก่งกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผมแต่ว่าถ้า buff มาแบบนี้ทำให้ตัวของโบนัส regeneration เนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็ skill ที่สอง cooldown เนี่ยก็ใช้งานได้บ่อยมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เรียกได้เลยว่าแอบน่ากลัวนะครับเพราะว่าของเนี่ยก็แอบส่งให้ตัวของเทราแมนได้เล่นง่ายๆเหมือนกันนะสำหรับ patch นี้ก็ลองเล่นดูครับใครเป็น main อยู่แล้วชอบมากกว่าเดิมแน่นอนครับ ตัวที่สองนะครับนั่นคือตัวของทีโมครับโอ้ตัวของทีโมมีการ buff ด้วยครับ patch นี้ โดยจะมีการ buff สาม skill นะครับนั่นคือ skill passive skill ที่สองแล้วก็ skill ultimate ครับ skill passive นะครับผมตัวของ Toxic Shot นะครับ damage นะครับผมมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากปกติเนี่ยจะเป็น ห้า บวกด้วยเลเวลคูณด้วย สอง บวกด้วย เจ็ดจุดห้า ตัวของ เอ พี ที่เป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็น ห้า บวกด้วยเลเวลคูณด้วย สาม ครับ แล้วก็บวกด้วย เก้าเปอร์เซ็นต์ของ เอ พี ครับ เรียกเลยว่า damage ของทีโมนั้นแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว แล้วก็ skill ที่สองนะครับผม cooldown นั้นมีการลดลงครับ จากปกติ สิบเจ็ด วินาทีทุกเลเวลฮะ ตอนนี้กลายเป็น สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า และ สิบสี่ วินาทีครับ แล้วก็ skill ultimate นะครับผมตัวของ damage นะฮะที่เป็นตัวของเห็ดนะ base damage ของมันเนี่ยมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก ยี่สิบห้า หน่วยทุกเลเวลเลยล่ะครับ เรียกเลยว่าตอนนี้ครับผมทีโมนั้นแอบน่ากลัวแปลกๆเหมือนกันนะครับ ดังนั้นใครนะครับที่เล่นทีโมเก่งๆอยู่แล้ว งานนี้ damage เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกข้อหนึ่งเลยทีเดียวครับ ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือตัวของลีซินครับลีซิน buff เหรอครับ โอ้โห มันเก่งอยู่แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับเขาบอกว่า buff ก็ต้อง buff ครับลีซินนะครับผมมีการ buff ทั้งหมด สี่ skill เลยนะครับผมนั่นก็คือ skill หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยนะ skill ที่หนึ่งนะครับผมตัวของ Sonic Wave นะ cooldown ลดลง หนึ่ง วินาทีทุกเลเวลเลยครับ แล้วก็ skill ที่สองนะครับผม cooldown ลดลงจากปกติ สิบเจ็ด วินาทีทุกเลเวลตอนนี้กลายเป็น สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ วินาทีครับแล้วก็ skill ที่สามครับโบนัสพลังโจมตีนะครับผมจากปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ cooldown ก็ลดลงอีก สอง วินาทีด้วยครับกลายเป็น แปด วินาที แล้วก็ skill ultimate นะครับมีการเพิ่ม damage อีก ยี่สิบห้า หน่วยในทุกเลเวลเลยครับบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ลีซินนั้นเก่งอยู่แล้วใครที่เล่นเป็นเนี่ยคือน่ากลัวจัดๆและมีการ buff แบบนี้ พี่แกกะจะไม่ให้ลีซินนี่ตกระดับ tier ของป่า jungle จริง ๆ เลยนะครับเนี่ยต่อไปคือมอร์กาน่าครับมอร์กาน่านะครับ skill สอง skill สามมีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นครับแม่หลังจากที่รอมาอย่างยาวนานในที่สุดก็มีการ buff สักที skill ที่สองนะครับผม damage มีการเพิ่มขึ้นอีก สอง หน่วยในทุกเลเวลเลยครับแล้วก็ skill ที่สามนะครับผม cooldown มีการลดลงในช่วงเวลแรกๆ จากปกติ สิบหก สิบสี่ สิบสอง สิบ วินาที กลายเป็น สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ วินาทีครับแม้ถึงแม้ว่าตัวของมอร์กาน่านะครับจะมีการ buff สักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ยังไงก็ยังสู้ลักไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ้านั้นเนี่ยล็อกได้ สอง ตัวแถมทะลุ minion อีกต่างหากแชมเปี้ยนต่อไปครับนั่นก็คือตัวของอาริครับอาริมีการ buff สอง skill ครับนั่นคือตัวของ passive ครับแล้วก็ตัวของ skill ที่สองครับตัวของ passive นะครับนั่นคือหลังจากที่เรานั้นทำการ take down ศัตรูนะครับจะได้รับการ regeneration หรือว่ามีการเพิ่มเลือดกลับคืนมานะครับก็จะมีการเพิ่มตัวของพื้นฐานอีก สิบ หน่วยนะครับผมจากปกติ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กลายเป็น แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ และ สองร้อย ครับโดยบวก เอ พี ปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับแล้วก็ skill ที่สองนะครับผมตัวของ Foxfire นะฮะโบนัส Movement Speed นะครับจากปกติ หรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับที่เป็นตัวของโบนัสเนี่ยปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับรวมๆนะครับผมอาริก็ยังเป็นตัวที่ผมมองว่าเก่งอยู่แล้วนะครับผมยิ่ง take down ศัตรูได้แบบนี้เลือดก็จะยิ่งเด้งมากยิ่งขึ้นนะส่วน skill สองก็ได้วิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นก็จับตัวยากกว่าเดิมเหมือนเดิมฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมตัวของซามิราครับหลังจากที่แชมเปี้ยนตัวอื่นนะครับผมอยู่หน้าอยู่ตาสำหรับตัวของ Carry เอ ดี ซี มาอย่างยาวนานนะครับในที่สุดซามิราก็ได้ buff มากยิ่งขึ้นแต่จริงๆก็เก่งอยู่แล้วนะแต่ก็ดีครับ skill passive นะครับผมโบนัส movement speed นะครับผมในแต่ละ stack จากปกติ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์บวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับผมตัวของ base damage เพิ่มขึ้นมา ห้า หน่วยทุกเลเวลครับแล้วก็โบนัส attack damage นะครับหรือว่าโบนัสพลังโจมตีเนี่ยก็เพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเลเวลเลยทีเดียวแล้วก็ skill ultimate นะครับผม mana นะครับผมที่มีการใช้งานนะครับปกติจะเป็น หนึ่ง ร้อยห้าสิบ แล้วก็ศูนย์นะครับ ตอนนี้กลายเป็น หกสิบ สามสิบ แล้วก็ศูนย์ครับ แล้วก็โบนัส Attack Damage หรือว่าโบนัสพลังโจมตีนะครับจากปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนตัวนะครับผมมองว่าสมิล่านั้นเก่งอยู่แล้วนะครับถ้ามีการ buff มาแบบนี้ก็เข้าขั้นที่จะเก่งกว่าเดิมเยอะมากเลยแหละครับ ดูกันแชมเปี้ยนที่มีการ buff กันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูแชมเปี้ยนที่มีการ nerf ใน patch นี้กันดีกว่าครับแชมเปี้ยนตัวแรกที่มีการ nerf นะครับผมจั่วหัวมาหนักๆเลยครับนั่นก็คือตัวของ vladimir สมควรโดยประการครับตอนนี้ vladimir นั้นเก่งพอสมควรมากๆเลยแหละครับผมเรียกเลยเลยว่าเป็นตัวที่กดดันเลนได้ดีนะครับผมแล้วก็มีที่สูงในตัวค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้มีการ nerf สาม skill รวดเลยครับ skill หนึ่งครับ Transfusion นะครับผมตอนนี้มีการลดในส่วนของเลเวลที่มีการคูณครับจากปกติคูณด้วย สิบสอง ตอนนี้คูณด้วย สิบ แทนนะครับแล้วก็ตัวของ เอ พี นะครับจากปกติ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์นะฮะกลายไปเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งในจุดนี้เองก็ทำให้เด้งเลือดมาได้น้อยลงนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่สองนะครับผมตัวของ damage นะฮะพื้นฐานเนี่ยยังคงเท่าเดิม แต่ว่าในตัวของ maximum health นะครับหรือว่าเลือดสูงสุดของตัว vladimir นะครับเรียกตรงๆว่าลดลงไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับทำให้ damage นั้นลดลงนั่นเองนะแล้วก็ skill ที่สามนะครับผม damage ต้นนะครับลดลง สิบ หน่วยทุกเลเวลครับแล้วก็ตัวของบวกเปอร์เซ็นต์ เอ พี จากปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ลดเหลือแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ damage ในส่วนของ maximum health หรือว่าเลือดสูงสุดเนี่ยจาก สามเปอร์เซ็นต์ลดเหลือแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับโดยรวมนะครับผม vladimir ก็จะโดนลด damage ลงไปนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ vladimir นั้นค่อนข้างโกงเกินไปนะครับเพราะว่าดูดเลือดได้แล้วยังทำ damage แรงอีกอันนี้มันจะโกงเกินไปก็โดน nerf ไปตามระเบียบนั่นเองนะต่อไปครับนั่นก็คือตัวของออนครับออนโดน nerf ไปสอง skill ครับนั่นคือตัวของ skill passive แล้วก็ skill ที่สองครับตัวของ skill passive นะครับผมตัวของโบนัสเลือดเกราะแล้วก็ต้านทานเวทนะครับผมลดลงในช่วงเลเวลท้ายๆนะครับจากปกติ เจ็ดสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์กลายเป็น เจ็ดสิบสอง สิบเจ็ด และ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ skill ที่สองครับ Willow Bridge นะครับผมตรงนี้ damage นะครับผมที่เรานั้นสามารถเคาะศัตรูได้นะครับผมก็จะลดลงนะจากปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลือดสูงสุดกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลือดสูงสุดนะครับแล้วก็ damage น้อยสุดที่ทำให้กับตัว minion นะครับผมก็มีการลดลงไปค่อนข้างเยอะครับจากปกติ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อยสิบ แล้วก็ สองร้อยหกสิบ นะครับกลายเป็น แปดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ สองร้อยสามสิบ ครับต่อไปนะครับผมนั่นก็คือแอนนี่ครับแอนนี่มีการ nerf แทบจะทุก skill เลยครับ skill passive ครับผมตัวของ stun นะครับผมลดลงในทุกเลเวลเลยครับประมาณ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีนะ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับผม base damage นะครับผมก็มีการลดลงในช่วงเลเวลท้ายๆ ลงไปไม่เยอะครับ สิบ หน่วย สิบห้า หน่วยว่าไป แล้วก็ skill ที่สามครับ Molten Shield นะครับผม cooldown นั้นมีการปรับให้เป็น สิบสี่ วินาทีในทุกเลเวลครับ แล้วก็ตัวของ shield พื้นฐานเนี่ยก็มีการลดลงในเลเวลท้ายๆด้วย ตอนแรกเนี่ยไม่มีการปรับนะครับผมยังเป็น ห้าสิบ หนึ่งร้อย เหมือนเดิม แต่ว่าในเวลสามเวลสี่เนี่ยจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองร้อยสามสิบ กลายเป็น สองร้อย ครับ แล้วก็ move speed นะครับผมหรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยก็มีการลดลงด้วยครับผมอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเลเวลเลยนะครับ แล้วก็ skill damage นะครับผมตัวของ Tripper นะครับ damage จากการเรียกครั้งแรกนะครับผมก็มีการลดลงเป็นพื้นฐานอีกด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวของบวก เอ พี เปอร์เซ็นต์นั้นยังไม่ลดนะ ส่วนครั้งที่สองนะครับผมในการกระโดดเนี่ยก็มีการลด damage ต้น แล้วก็ตัวของ เอ พี ลงไปในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ระยะในการที่จะเรียกให้หมีนั้นไปกระทุ้งเนี่ยก็ลดลงจากปกติ แปดร้อย กลายไปเป็นแค่ เจ็ดร้อย นั่นเองครับ ก็สมควรแล้วครับผมตัวแอนนี่พูดตรงว่าตอนนี้เก่งเกินไปนะครับ ดังนั้นโดน nerf ไปก็สมควรแล้วล่ะครับ ต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของเวนครับ เวนนะครับผมก็โดน nerf ลงไปครับ เพราะว่าตอนนี้พูดตรงว่าเวนค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะครับใน meta นี้ โดยจะมีการ nerf ตามนี้ครับ ตัวของความเร็วในการโจมตี ในแต่ละเลเวลนะครับจากปกติ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับยิงช้าลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ต่อไปก็คือตัวของ Passive นะครับโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อทำการเดินเข้าหาแชมเปี้ยนศัตรูเนี่ยจากปกติ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ กลายเป็น สิบ สิบห้า ยี่สิบ ครับก็วิ่งได้ช้าลงนิดหน่อยนั่นเองนะครับแล้วก็สกิลที่สามครับ Condemn นะครับผม cooldown นั้นมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับจากปกติ สิบแปด สิบหก สิบสี่ สิบสอง กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด สิบแปด สิบห้า แล้วก็ สิบสอง ครับต่อไปก็คือจินครับจินนะครับผมตัวของ Passive นะครับมีการปรับ damage ใหม่ครับจากปกติโบนัสกระสุนนัดสุดท้ายนะครับจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับบวกด้วยเลเวลยังคงเหมือนเดิมนะแต่ว่าในส่วนของ upper limit นะครับผมหรือว่า limit ของตัวเลเวลเนี่ยจากปกติจะสุดแค่เลเวลสิบเอ็ดนะครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นเลเวลสิบห้านะครับจากเลือดที่หายไปของศัตรูนั่นเองแล้วก็สกิลที่สองนะครับ damage มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับในตอนเลเวลแรกเนี่ยก็จะมีการเพิ่มมาอีก สิบ damage นะครับแต่พอเวลสองเนี่ย damage ก็จะเท่าเดิมแต่เวลสามเวลสี่เนี่ย damage ลดลงมา สิบ หน่วยแล้วก็ ยี่สิบ หน่วยครับส่วนตัวของ Attack Damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์บวกเนี่ยจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ในจุดนี้นะครับผมก็ทำให้จินนั้น damage นั้นลดลงในช่วงต้นๆนะครับผมแต่ว่าเพิ่มไปปลายเนี่ยก็ยังน่าจะพอเล่นได้เหมือนเดิมนะครับเรียกเลยว่าถ้าใครเป็น main จินเนี่ยน่าจะไม่เห็นข้อเสียจุดนี้มากจนเกินเหตุนะครับผมก็ยังสามารถเล่นได้ตามปกติอยู่นะ และนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับการอัปเดต patch First Look สำหรับตัวของ patch สี่จุดสามสี่ เพื่อนๆมีความคิดยังไงเกี่ยวกับตัวของแชมเปี้ยนที่ไหนที่โดน nerf หรือโดน buff ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าไม่คิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวน เพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูเพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า